มันเห็นก็ทุบปังๆอ่ะนะ จักบาท
นี่คือป๊อปคอร์น Yasothon ครับ พี่กินอะไรข้าวโพดเหรอ
เออนั่นไงข้าวโพด นี่แหละบ๊อบคอนนี่แหละ
Sweet corn in Yasothon
ฮะ เออ
Province, Thailand.
ไปกลับก่อนพี่ปีผ้าอยากไปดูเวที
พวกน่ะ ปัดไปล่า ลูกอย่า
How to make sweet corn
ป๊อปคอร์น
ก็
อบเนย
อบ <laughs> เอาจัดให้เบิ้งนะครับ
นี่เขาเรียกอบเนย
ใส่เนยลงไปก่อนใช่ไหมฮะ
ใส่เนยไปก่อนแล้วตามด้วยข้าวโพด
อ๋อ อ๋ออันนี้
ตามด้วยน้ำตาลอืม
น้ำตาล แล้ว
ตามด้วยเกลือ
แล้วก็เกลือ
แล้วก็น้ำนมข้น
อืม
แล้วก็คนคน คนให้เนยมันละลาย
เออคนจนเนยละลายใช่ไหม
จ้า เสร็จแล้วก็ตามด้วยนม อีกชนิดหนึ่ง
เออมีนม
นมสองชนิด
อ่า
เสร็จพิธี คนแล้วก็เทใส่แก้ว
โอ้ ง่ายมากเลยเนาะ
ง่าย หวานหอมอร่อย
เอาแบบนี้อีกถ้วยหนึ่งครับ
เอาอีกเพิ่มถ้วยเป็นถ้วยหนึ่งเนาะ
ครับ
นี่ เสร็จพิธีการ อาลูก อ่ะ โอ้ ผู้ชายสีชมสีฟ้า เอาอีกถ้วยหนึ่งใช่ไหมคะ
อีกถ้วยหนึ่งค่ะ
เอาพี่ชิมให้ดูหน่อย
อร่อยครับ
เฮ้ย เอามาให้พี่ชิมดิ
โอ้ย ระวังล้มลูก
โดนไหนอ่ะ โดนเท้า แล้วก็เกือบหก
หวานหอมมัน
หวาน อร่อยด้วย
เป็นยังไง โอเคไหม
เอออร่อยจริงอ่ะ
อืม อร่อยไหม
อร่อยครับ
สุดยอดใช่ไหม
very good เลย เอาเอาอีกถ้วยอีกถ้วยหนึ่งทำยังไง
นี่ก็ทำเหมือนเดิม ตามไปด้วยนม เกลือใส่ไปแล้ว
อ๋อ first put butter นะ อันนั้นเนย
เนย เกลือ อืม
อ๋อ butter sugar salt
ใช่ <laughs> นมสด
and milk
ใช่ ช้อนครึ่ง
อืม
เสร็จพิธี
เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว
เรียบร้อย จ่ายเงินก็โอเค
<laughs> โอเคครับ Thanks for watching.